โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ UdyLure วันนี้ มาสำรวจหมายกัน ก็วันนี้ที่ใช้นะครับอุปกรณ์ก็จะเป็น ชุดของซิล ทั้งหมดเลย ของผมก็จะเป็น Black Seal เพื่อ test คัน ให้ชัวร์ให้มั่นใจว่า คันนี้ ใช้งานได้จริง แถวเดิม แถวที่แม่จิบเมื่อกี้ ยังมีเม็ดอยู่มีมีเม็ดอยู่ที่เดิมอ่ะ โอ้ย Black Seal โอ้ โอ้ โว้ย ตึบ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  ลายเบรกมันหน่อยนึง โอ้ย มีไซส์มีไซส์มีไซส์ ยังไงยอมไหม ยอมไหม ยอมไหมจ๊ะ เสร็จโจร เสร็จโจรโอ้ตัวนี้แม่งเบิ่มเลยอ่ะโอ้ โหตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย เสร็จโจร อะ เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เปิดไหนวะ โตเมื่อกี้ขึ้นมาโดดมากัดแม่งมันเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับใช้ผมใช้ gripper เวลาที่ปลาเขาดิ้นก็ปล่อยให้ดิ้นไปเลยครับไม่เป็นไร ถือว่าปลอดภัย เอแดะครับ กระโดดขึ้นมากัด ตัวนี้ สวยงามมาก Black Seal แปดสิบเจ็ด ครับ ขอคาบคันหน่อย